NBT 11 ทีวีอีสาน
อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับ ทางกรมทางหลวงครับจะประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการจุดตัดทางหลวงหมายเลข 216 นะครับ กับทางหลวงหมายเลข 2423 ทางเข้าสนามบินอุดรธานี
ค่ะ
พร้อมรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปใส่พิจารณาประกอบการศึกษาโครงการให้มีความสมบูรณ์หลายยิ่งขึ้นครับ ที่โรงแรมนภาลัย อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับ นายนิติพัฒนา ลีลาเลิศแล้วครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นประธานการประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบโครงการสัมมนาเทื่อที่ 2 จ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับครับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 216 กับทางหลวงหมายเลข 2423 ทางเข้าสนามบินอุดรธานีครับ โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐเอกชน ร่วมประชุมเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโครงการครับ ให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมของโครงการครับ
ค่ะ
และกับแผนการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไป พร้อมกันนี้ครับ ยังรับฟังความคิดเห็นและกะข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะครับ เพื่อนำไปพิจารณาประกอบการศึกษาโครงการให้มีความเหมาะสมและกะมีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุดครับ
ทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 216 กับทางหลวงหมายเลข 2423 เนี่ยค่ะ ทางเข้าสนามบินอุดรธานี เป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจรที่มีปัญหานะคะ ปริมาณการจราจรนี่หนาแน่น แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหลายเทื่อนะคะ เกิดบ่อยว่าซั่นเถาะ เนื่องจากเป็นทางเข้าออกสนามบิน ก็เลยมีแผนที่จะปรับปรุงค่ะ แล้วก็ออกแบบทางแยกต่างระดับ เป็นจุดตัดทางหลวงหมายเลข 216 กับทางหลวงหมายเลข 2423 เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนผู้เดินทางเข้าออกพื้นที่ ก็คือสิบ่ เขาเอิ้นหยัง สิยกทางบ่ เฮ็ดเป็นทางข้ามแยกจังซี้นะคะ
ครับ
เพื่อที่ว่าสิเข้าสนามบินเข้าออกได้อย่างสะดวกขึ้นนะคะ ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยอีหลีเด้อีก
ครับ
นะคะ ตามที่เคยทราบข่าว ฮู้ข่าวนะคะ
เกิดดู๋ว่าซั่นเถาะ
แม่น เกิดดู๋อยู่เนาะค่ะ
ครับ